สวัสดีครับทุกท่านผมดอน อนุรักษ์ ไชยสิทธิ์ มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในหัวข้อ ปัญหาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน และวิธีแก้ไขด้วยกล้วย หลายท่านคงเคยมีประสบการณ์ตื่นกลางดึก เพราะปวดปัสสาวะกันมาบ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าอาการนี้เกิดขึ้นทุกคืนล่ะ ทั้งที่เข้าห้องน้ำก่อนนอนแล้ว แต่ก็ยังต้องตื่นกลางดึก หรือช่วงเช้ามืดทำให้หลับต่อได้ยาก พอตื่นเช้ามาก็รู้สึกไม่สดชื่น ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่า และอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันทำให้สมาธิลดลง หงุดหงิดง่าย และความจำไม่ดีเท่าเดิม การนอนหลับที่ไม่ดี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของเราอย่างมาก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หรืออาจคิดว่าเกิดจากอาหารที่รับประทานเข้าไป แท้จริงแล้ว เบื้องหลังความไม่สบายเหล่านี้ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในร่างกายของเราครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราสามารถบรรเทาปัญหานี้ได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่น่าประหลาดใจคือกล้วย ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ง่ายตามตลาดหรือร้านขายผลไม้ทั่วไป สามารถเป็นคำตอบสำหรับปัญหานี้ได้ครับ คุณเคยทราบมาก่อนไหม ว่ากล้วยที่เรามักคิดว่าเป็นเพียงของว่าง สามารถช่วยให้เรานอนหลับสบายตลอดคืน และลดปัญหาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนได้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ไม่เพียงแค่ข้อมูลธรรมดา แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคุณได้ ก่อนที่เราจะเจาะลึกในรายละเอียด ผมอยากจะขอให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไว้ตอนนี้เลยครับ เพราะบ่อยครั้งที่เรามักจะตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลดีๆ เหล่านี้ก็ต่อเมื่อมันผ่านไปแล้ว การเปิดแจ้งเตือนไว้ จะช่วยให้คุณไม่พลาดเคล็ดลับการ ดูแลสุขภาพที่สามารถทำได้ง่าย ๆ ที่บ้าน การกดติดตามเพียงครั้งเดียว อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพของคุณได้ครับ เอาล่ะครับ เรามาดูกันว่าทำไมเมื่ออายุมากขึ้น เราถึงปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน และกล้วยช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นได้อย่างไร เราจะมาทำความเข้าใจสาเหตุ และวิธีแก้ไขไปทีละขั้นตอน การเข้าใจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกาย คือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหานี้ครับ เมื่อคนเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง หนึ่งในปัญหาที่สร้างความกังวลให้กับหลายคน คือภาวะปัสสาวะกลางคืน หรือการตื่นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน แม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่น่ารำคาญ แต่จริงๆ แล้วส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับและสุขภาพโดยรวมของเรา การนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่องไม่เพียงทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียในตอนเช้า แต่ยังลดสมาธิในเวลากลางวันทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่าย ความจำไม่ดีเท่าเดิม และอารมณ์ไม่แจ่มใส ยิ่งไปกว่านั้น การตื่นไปเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืน อาจนำไปสู่อุบัติเหตุลื่นล้มได้ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุ ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลายราย นี่ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบาย แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง โดยตรงกับความปลอดภัยในชีวิตครับ แล้วทำไมอาการนี้ถึงรุนแรงขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นล่ะครับ สาเหตุแรกคือ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนครับ ร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าวาโซเพรสซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดปริมาณปัสสาวะ โดยการดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่ร่างกายที่ไต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืน ฮอร์โมนนี้จะถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่มากขึ้น เพื่อควบคุมไม่ให้ร่างกายผลิตปัสสาวะมากเกินไปในขณะที่เรานอนหลับ ด้วยเหตุนี้ในวัยหนุ่มสาว เราจึงสามารถนอนหลับได้ตลอดคืน โดยไม่ต้องเข้าห้องน้ำ แต่ที่น่าเสียดายคือ เมื่ออายุมากขึ้น การหลั่งฮอร์โมนวาโซเพรสซินจะลดลงครับทำให้ร่างกายยังคงผลิตปัสสาวะในปริมาณใกล้เคียงกับตอนกลางวัน แม้ในเวลากลางคืน กระเพาะปัสสาวะจึงเต็มเร็วขึ้น และทำให้เราต้องตื่นบ่อยๆ สาเหตุที่ สอง คือ การเปลี่ยนแปลงของกระเพาะปัสสาวะ ครับ กระเพาะปัสสาวะ เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เก็บปัสสาวะ คล้ายลูกโป่ง เมื่อมีปัสสาวะเต็มปริมาณหนึ่ง มันจะส่งสัญญาณไปยังสมอง เพื่อขับถ่ายปัสสาวะออกไป ในวัยหนุ่มสาว กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะจะแข็งแรง และยืดหยุ่นทำให้สามารถเก็บปัสสาวะไว้ได้นานขึ้น แต่เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อจะค่อยๆ อ่อนแอผนังกระเพาะปัสสาวะหนาขึ้นทำให้ความจุลง นอกจากนี้ เส้นประสาทที่กระเพาะปัสสาวะก็ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากขึ้นทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงแม้ จะมีปริมาณไม่มากนัก สิ่งที่เราเคยอดทนได้ในอดีต กลับกลายเป็นว่าต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นในปัจจุบันทำให้ต้องตื่นกลางดึกหลายครั้งในขณะที่หลับ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน และการเสื่อมสภาพของกระเพาะปัสสาวะ จึงทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อขัดขวางการนอนหลับของเราครับ สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ควรถือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของการสูงวัยเท่านั้น เพราะการปัสสาวะกลางคืนซ้ำๆ จะทำลายคุณภาพการนอนหลับ และการนอนหลับที่ไม่เพียงพอจะนำไปสู่ภูมิต้านทานที่ต่ำลง ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง และการทำงานของสมองที่ลดลง กล่าวโดยสรุปคือ ความไม่สะดวกสบายเล็กๆ น้อยๆ นี้สามารถสะสมจนกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ครับ แล้วไม่มีวิธีแก้ไขเลยหรือ โชคดีที่คำตอบมีอยู่ครับ และคำตอบนั้นก็อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด กล้วยที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ครับ นอกจากปัญหาการเสื่อมสภาพของกระเพาะปัสสาวะแล้ว ยังมีสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่อาจฟังดูไม่คุ้นเคยนัก แต่มีผลกระทบอย่างมากต่อการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน นั่นคือปรากฏการณ์การกระจายตัวของของเหลวในร่างกาย ครับ ในเวลากลางวัน เรามักจะยืนหรือนั่งเป็นส่วนใหญ่ ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง เลือดและของเหลวในร่างกาย โดยเฉพาะน้ำเหลืองจะไหลไปรวมกันที่ขาและเท้า นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในตอนเย็นเราอาจรู้สึกว่าน่องบวมหรือมีรอยถุงเท้าที่ฝังลึก ไม่ได้เกิดจากความเหนื่อยล้าอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่ของเหลวในร่างกายไหลลงไปสะสมที่ส่วนล่างของร่างกายภายใต้แรงโน้มถ่วง แต่เมื่อเข้าสู่เวลากลางคืน และเรานอนลง สถานการณ์จะเปลี่ยนไปครับ แรงโน้มถ่วงลดลงทำให้ของเหลวที่สะสมอยู่ในขาตลอดทั้งวันไหลกลับไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเหลวปริมาณมากจะไหลไปยังไต ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญในการผลิตปัสสาวะในร่างกายของเรา เมื่อมีของเหลวจำนวนมากเข้าสู่ไตอย่างกระทันหัน การผลิตปัสสาวะก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ส่งผลให้เราต้องปัสสาวะบ่อยขึ้นในเวลากลางคืน กล่าวคือ น้ำที่คั่งค้างอยู่ในขาตลอดทั้งวันจะเคลื่อนย้ายไปยังไตในเวลากลางคืน และถูกขับออกเป็นปัสสาวะ กระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืนทำให้การนอนหลับของเราถูกขัดจังหวะ เมื่อรวมกับสาเหตุที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ เช่นการลดลงของฮอร์โมนวาโซเพรสซิน และความสามารถในการเก็บปัสสาวะของกระเพาะปัสสาวะที่ลดลง สถานการณ์ก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกครับ ท้ายที่สุด เราก็ต้องติดอยู่ในวงจรที่ต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำหลายครั้งทำให้ไม่สามารถนอนหลับได้สนิทตลอดคืน ปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่การรบกวนการนอนหลับเท่านั้น การนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่อง จะทำให้ระยะเวลาการนอนหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงที่สมองและร่างกายฟื้นฟูตัวเองสั้นลงทำให้เราตื่นมาแล้วไม่รู้สึกสดชื่น และรู้สึกอ่อนเพลียตลอดทั้งวัน นอกจากนี้การนอนหลับไม่เพียงพอจะนำไปสู่ภูมิคุ้มกันที่ลดลงทำให้ร่างกายอ่อนแอต่อโรคต่างๆ เช่น ไข้หวัดหรือการอักเสบ และอาจทำให้ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง หรืออาการซึมเศร้ารุนแรงขึ้นได้ ความเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้นคือ อุบัติเหตุลื่นล้ม ครับ ผู้สูงอายุมักจะสะดุดล้มขณะรีบไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนด้วยความงัวเงีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกระดูกอ่อนแอการบาดเจ็บเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่กระดูกหักได้ทำให้เคลื่อนไหวลำบาก หรือใช้เวลานานในการฟื้นตัว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรง โรงพยาบาลหลายแห่งในประเทศไทยรายงานว่า มีผู้ป่วยจำนวนมากที่เข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉิน จากการลื่นล้มขณะไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนครับ ดังนั้น ปัญหาการปัสสาวะกลางคืน จึงไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายในการนอนหลับเท่านั้น แต่เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญที่ครอบคลุมตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกัน การทำงานของสมอง และความมั่นคงทางร่างกาย เราจึงต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อลดความไม่สะดวกสบายนี้ และกลับไปนอนหลับสบายตลอดคืนได้บ้างครับ ที่น่าประหลาดใจคือวิธีแก้ปัญหานั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ผลไม้ที่เราคุ้นเคยและหาซื้อได้ง่ายตามตลาดหรือร้านขายของชำ สามารถช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และลดปัญหาการปัสสาวะกลางคืนได้อย่างมากครับ นั่นคือ กล้วย ผลไม้เปลือกสีเหลืองที่เราคุ้นเคยกันดี กล้วยไม่ได้เป็นแค่ของว่างธรรมดา แต่เป็นผลไม้ที่มีสารอาหารหลายชนิดที่เกี่ยวข้อง โดยตรงกับการนอนหลับ ตอนนี้เรามาดูกันว่ากล้วย สามารถเปลี่ยนคืนของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ครับ แล้วกล้วยสามารถเปลี่ยนแปลงคืนของเราได้อย่างไร กล้วยที่เรามักคิดว่าเป็นเพียงผลไม้ที่อร่อยและสะดวก แท้จริงแล้วมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และลดปัญหาการเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนครับ เราจะมาดูกันทีละข้อครับ เหตุผลแรกคือ กล้วยเป็นผลไม้ที่ไม่กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะโดยไม่จำเป็น ครับ ผลไม้หรือผักที่เราบริโภคทั่วไป บางชนิดมีปริมาณน้ำมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้อาการปัสสาวะกลางคืนแย่ลง ตัวอย่างเช่น แตงโมหรือแคนตาลูป ถึงแม้จะช่วยดับกระหายในฤดูร้อนได้ดี แต่หากรับประทานในตอนเย็นจะเพิ่มปริมาณปัสสาวะมากเกินไป ทำให้เราต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นในตอนกลางคืน ในทางกลับกัน กล้วยมีปริมาณน้ำค่อนข้างต่ำ แต่ก็อุดมไปด้วยอิเล็กโทรไลต์และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยไม่เป็นภาระต่อกระเพาะปัสสาวะมากนัก ดังนั้นเราจึงสามารถรับประทานกล้วยได้อย่างสบายใจก่อนนอน เหตุผลที่ สอง คือ โพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่มีอยู่ในกล้วยอย่างอุดมสมบูรณ์ครับ แร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะผ่อนคลาย หากกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอยู่ในภาวะตึงเครียด ความสามารถในการเก็บปัสสาวะจะลดลง และจะส่งสัญญาณให้เราปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงแม้จะมีปริมาณปัสสาวะเพียงเล็กน้อย แต่โพแทสเซียมและแมกนีเซียมจะช่วยคลายความตึงเครียดนี้อย่างอ่อนโยน ทำให้กระเพาะปัสสาวะสามารถเก็บปัสสาวะได้มากขึ้น และนานขึ้น จึงช่วยลดจำนวนครั้งที่เราต้องเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืน แร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อกระเพาะปัสสาวะเท่านั้น แต่ยังมีผลดีต่อระบบประสาทและสุขภาพหัวใจอีกด้วยครับ ในปัจจุบัน ผู้คนจำนวนมากประสบกับความเครียดและความวิตกกังวล ความตึงเครียดทางจิตใจเหล่านี้ จะลดคุณภาพการนอนหลับ และเป็นสาเหตุให้ตื่นง่าย แม้จะหลับไปแล้วก็ตาม โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ได้รับการขนานนามว่าเป็นยาคลายเครียดตามธรรมชาติ เพราะช่วยรักษาสมดุลของสารสื่อประสาท และลดฮอร์โมนความเครียดทำให้จิตใจสงบลง นอกจากนี้ยังช่วยรักษาระบบการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติ ทำให้ร่างกายโดยรวมอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย และพร้อมที่จะนอนหลับได้ง่ายขึ้น กล่าวได้ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่ช่วยรักษาสมดุลทั้งร่างกาย และจิตใจ สร้างสภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการนอนหลับที่ดี เหตุผลที่ สาม คือ ทริปโตเฟนที่มีอยู่ในกล้วยครับ กรดอะมิโนนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเซโรโทนิน และเมลาโทนินในร่างกายของเรา เซโรโทนินมักถูกเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข ซึ่งช่วยปรับอารมณ์ให้คงที่และทำให้จิตใจสงบ เมื่อเซโรโทนินถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่เหมาะสม เราจะสามารถรักษาอารมณ์เชิงบวกได้ ซึ่งจะนำไปสู่การนอนหลับที่มีคุณภาพดีขึ้นตามธรรมชาติ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ ซึ่งจะเพิ่มปริมาณการหลั่งในเวลากลางคืน เพื่อกระตุ้นให้เกิดความง่วงและช่วยให้เรานอนหลับลึก ทริปโตเฟนในกล้วยจึงเป็นวัตถุดิบสำหรับฮอร์โมนทั้งสองชนิดนี้ ซึ่งจะสร้างพื้นฐานสำหรับการนอนหลับที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นที่ทราบกันดีว่าการหลั่งเมลาโทนิน จะลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากประสบปัญหาหลับยากและหลับไม่ลึก แต่การรับประทานกล้วย สามารถช่วยเสริมส่วนที่ขาดและกระตุ้นการผลิตเมลาโทนินได้ เมลาโทนินที่ผลิตขึ้นนี้จะช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับและในขณะเดียวกัน ก็บรรเทาปัญหาการตื่นบ่อยเนื่องจากการปัสสาวะกลางคืน กล่าวคือ กล้วยไม่ได้เป็นแค่ของว่างแก้หิวเท่านั้น แต่ยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ หลากหลายที่ช่วยคลายความตึงเครียดของกระเพาะปัสสาวะทำให้ระบบประสาทและหัวใจสมบูรณ์และช่วยในการผลิตฮอร์โมนการนอนหลับ กล้วยมีองค์ประกอบทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการนอนหลับที่ดี จึงไม่ผิดนักที่จะเรียกมันว่า ผลไม้แห่งการปกป้องยามค่ำคืน หากสรุปอีกครั้ง กล้วยช่วยลดการปัสสาวะกลางคืน โดยไม่กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และระบบประสาทด้วยโพแทสเซียมและแมกนีเซียม และกระตุ้นการผลิตเซโรโทนินและเมลาโทนินผ่านทริปโตเฟน การทำงานทั้ง สาม อย่างนี้ร่วมกันช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และรักษาสุขภาพของเราไว้ได้ กล้วยจึงไม่ใช่แค่ผลไม้ที่หวานและกินง่าย แต่เป็นของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยปรับกระบวนการทางสรีวิทยาที่ซับซ้อนในร่างกายของเราครับ แต่ประสิทธิภาพของกล้วยจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเวลา และวิธีการรับประทาน การรับประทานกล้วยในเวลาใด ก็ได้ไม่ได้ให้ผลลัพธ์เดียวกันทั้งหมด หากต้องการให้กล้วยช่วยในการนอนหลับ และลดปัญหาการปัสสาวะกลางคืน เวลาและวิธีที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญครับ อันดับแรกคือ เวลาที่เหมาะสมในการรับประทาน เวลาที่แนะนำมากที่สุดคือระหว่าง สิบเจ็ด น ถึง สิบแปด น ทำไมต้องเป็นเวลานี้ ทริปโตเฟนในกล้วยต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินในร่างกาย และจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน โดยปกติแล้วกระบวนการย่อย การดูดซึม และการเปลี่ยนนี้จะต้องทำให้ระดับเมลาโทนิน สูงเพียงพอในช่วงเวลาที่เราเข้านอน เพื่อให้เราสามารถนอนหลับได้ลึก ดังนั้นการรับประทานกล้วยในช่วงเย็นจะช่วยให้ระดับเมลาโทนิน อยู่ในระดับที่เหมาะสมที่สุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด น ถึง ยี่สิบสอง น ซึ่งเป็นเวลาที่เราเข้านอน การรับประทานกล้วยช้าเกินไป อาจทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์ และเป็นภาระต่อกระเพาะอาหารขณะนอนหลับ นอกจากนี้ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น อย่างกระทันหันก็อาจรบกวนการนอนหลับได้อีกด้วย ปริมาณการรับประทานก็สำคัญเช่นกัน กล้วยสุกขนาดกลางหนึ่งลูกก็เพียงพอแล้ว กล้วยที่ยังไม่สุกจะมีสารแทนนินที่ทำให้มีรสฝาดและมีแป้งทนทานต่อการย่อยสูง ซึ่งอาจเป็นภาระต่อกระเพาะอาหาร ในทางกลับกัน การรับประทานมากเกินไป อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและรบกวนการนอนหลับได้ ดังนั้น กล้วยสุกขนาดกลางหนึ่งลูกจึงเป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ อาหารที่รับประทานร่วมกับกล้วย ควรรับประทานกล้วยเดี่ยวๆหากเป็นไปได้ การรับประทานร่วมกับอาหารอื่น อาจทำให้การย่อยช้าลงหรือขัดขวางกระบวนการดูดซึม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับประทานกล้วยกับนมวัวอาจทำให้บางคนมีอาการอาหารไม่ย่อยหรือท้องอืด ซึ่งอาจรบกวนการนอนหลับได้ การวิจัยบางชิ้นยังระบุว่าแคลเซียมในนมอาจขัดขวางการดูดซึมทริปโตเฟน แล้วต้องกินแต่กล้วยอย่างเดียวเลยหรือ ไม่จำเป็นครับ การรับประทานกล้วยกับอัลมอนด์จำนวนเล็กน้อยเป็นวิธีที่แนะนำ อัลมอนด์ก็อุดมไปด้วยแมกนีเซียมและทริปโตเฟน ซึ่งจะช่วยเสริมฤทธิ์ของกล้วยในการส่งเสริมการนอนหลับให้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วหรือระบบย่อยอาหารอ่อนแอควรระมัดระวัง นอกจากนี้ยังมีอาหารบางชนิดที่เราควรหลีกเลี่ยงในเวลากลางคืน ตัวอย่างเช่น เครื่องดื่มคาเฟอีน กาแฟชาเขียว ชาแดง ไม่เพียงแต่ขัดขวางการผลิตเมลาโทนิน แต่ยังกระตุ้นการขับปัสสาวะ ทำให้อาการปัสสาวะกลางคืนแย่ลง แอลกอฮอล์ก็เช่นกัน ถึงแม้จะทำให้หลับเร็วขึ้นในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วจะรบกวนการนอนหลับลึก และทำให้ตื่นบ่อยในช่วงเช้ามืด นอกจากนี้ผลไม้หรือผักที่มีปริมาณน้ำมาก เช่นแตงโม แคนตาลูป หรือแตงกวา ก็ควรหลีกเลี่ยงในตอนกลางคืน อาหารที่เค็มจัดหรือเผ็ดจัดก็เช่นกัน เพราะจะทำให้กระหายน้ำและดื่มน้ำมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเพิ่มปริมาณปัสสาวะในเวลากลางคืน มื้อเย็นควรเป็นอาหารที่เบาและย่อยง่าย โดยควรดื่มน้ำให้เพียงพอในระหว่างมื้ออาหาร การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานกล้วย และมื้อเย็นเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในคุณภาพการนอนหลับของคุณได้ การนอนหลับที่ดีไม่ได้เป็นแค่การฟื้นฟูความเหนื่อยล้าเท่านั้น การนอนหลับลึกเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาระบบภูมิคุ้มกัน จัดการโรคเรื้อรัง และรักษาสมรรถภาพทางสมอง หากคุณปฏิบัติตามคำแนะนำที่ผมได้กล่าวไปในวันนี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณภายในไม่กี่วัน คุณจะพบว่านิสัยเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ผมหวังว่าคุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทนมานจากการพลิกตัวไปมา เพราะต้องเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนอีกต่อไป และไม่ต้องเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความอ่อนเพลียอีกต่อไป เพียงแค่กล้วยหนึ่งลูก และพฤติกรรมชีวิตที่เหมาะสม คุณก็สามารถมีค่ำคืนที่นอนหลับสบาย และเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่นได้ครับ หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ผมขอแนะนำให้คุณกดติดตาม กดไลค์ และเปิดการแจ้งเตือนไว้ตอนนี้เลยครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสุขภาพที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันในอนาคต นอกจากนี้ โปรดแชร์เนื้อหาในวันนี้ให้กับครอบครัว เพื่อน หรือคนรู้จักด้วยครับ ความรู้ด้านสุขภาพยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งมีพลัง และเมื่อเราปฏิบัติร่วมกัน ผลลัพธ์ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และยังสามารถทำให้ชีวิตของคนรอบข้างมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่แสนสบายและเช้าที่สดใสครับ วิดีโอนี้เป็นเนื้อหาที่ดัดแปลงมาจากภารกิจสมมติ และเป็นข้อมูลทั่วไปที่รวบรวมจากแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพต่างๆ ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ หรือการสั่งยาได้ และผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพสุขภาพของแต่ละบุคคล การตัดสินใจด้านสุขภาพที่สำคัญควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ขอบคุณครับ